มือของเขาถูกชายคนหนึ่งขูดอย่างไม่คาดคิด แต่เขายังไม่มีโอกาสโกรธ พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เขาตกใจอย่างมาก เห็นวัตถุสีดำหนาแน่น หดหู่อยู่บนมือเขา พวกมันสามารถเสริมสร้างร่างกายของคุณได้อย่างชัดเจน สิ่งที่เป็นพิเศษที่สุดคือการสร้างเนื้อเยื่อที่เสียหาย ความเร็วในการตอบสนอง สามารถสร้างเนื้อเยื่อที่เสียหาย เอมิลบอกเขา นี่เป็นความสำเร็จของหุ่นยนต์นาโน พวกมันแทนเลือด เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของกระสัน พบพยานความประหลาด กระสันสุดท้ายก็ยอมรับความเป็นจริงนี้ เขาอยากทราบเรื่องความเป็นอดีตของตัวเอง แต่เคที่กล่าวว่าเป็นความลับ เอมิลบอกให้เขาอย่าคัดค้านในอดีต อนาคตคือสิ่งสำคัญที่สุด พูดจบแล้วแสดงแขนกลของตัวเอง และเคที่ที่อยู่ในหน้าอก ในการแนะนำของเขา สถาบันวิจัยมีประโยชน์ต่อมากมาย พวกเขาต่างมีความสนใจอย่างมากในกระสัน ทำให้เขาไม่ทนได้เสียก่อน เลือกกลับไปห้องนอน กระสันฝันหนึ่งในคืนนั้น ในฝันเขายังมีชีวิต กับการเผชิญหน้ากับมาร์ติน เขาตื่นขึ้นจากฝันแล้วไม่สามารถหลับตาอีก เขาตัดสินใจลงไปฝึกฝนที่ล่าง แต่ไม่คาดคิดว่าหนึ่งช็อต ถุงทรายถูกทำลาย หลังจากนั้นก็เป็นคอลัมน์หินและดัมเบล กาเลสันเริ่มเข้าใจว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่านั้นนำมาให้เขาอะไร แต่ความสุขที่เริ่มมีเปลี่ยนเป็นความสับสน เขาไม่รู้ว่าตัวเขาเป็นใครแท้จริง และไม่ได้จำเอาไว้ถึงฉากในฝันร้าย และในขณะนั้น เคที่ออกมาจากสระว่ายน้ำ เธอได้ยินว่ากาเลสันฝันร้าย ให้คำปลอบใจอย่างอ่อนโยน ฉันเชื่อ สิ่งที่คิดถึงอย่างรวดเร็วจะทำให้คุณอยากลืมอีกครั้ง ทั้งสองคนต้องการทำให้ประสาทเป็นชาด้วยแอลกอฮอล์ แล้วนอนหลับอย่างดี ไม่คาดคิดว่ากาเลสันก็เพิ่งดื่มไปเพียงชิ้นเดียว เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เสียงหญิงหนึ่งราวกับภูเขา แล้วก็เป็นชายที่เต้นรำต่อมา ความทรงจำในอดีตเหมือนกับการฉายภาพยนตร์ ปรากฏในใจของกระสันอย่างสับสน อารมณ์ของเขากำลังเริ่มตื่นเต้นขึ้น ไม่ว่าเคที่จะร้องเรียกอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์ แต่เสียงปืนในความทรงจำอย่างกระทันหัน ขัดจังหวะความทรงจำของกระสัน เขาก็เริ่มสงบลงอย่างกระทันหัน เข้าใจว่าตนเองถูกบริจาคเป็นศพเพราะอะไร เพราะเขาไม่มีญาติอีกต่อไป ความทรงจำถึงกระสันอดีตออกจากสถาบันวิจัย เอมิลรู้แล้วเขาโกรธอย่างมาก เริ่มการสนทนาแบบเรียลไทม์ทันที คุณจะไปที่ไหน คุณหมอพูดกับฉันอย่างไร ในสมองของคุณมี processor ไร้สาย 1,000 ล้าน ฉันต้องการให้คุณกลับมาทันที ฉันยังมีงานที่ยังไม่เสร็จที่ต้องทำกระสันพูดว่าเขากลับคืนความทรงจำแล้ว แค่ทำลายความเจ็บปวดแล้วกลับมา เพื่อหาฆาตกรภรรยา มาติน เขาใช้หุ่นยนต์นาโน เริ่มสแกน Interpol Wanted List ในเครือข่ายการค้นหาโลก สุดท้ายก็พบตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม เพื่อเพิ่มความเร็ว แกริสยังติดตามเฮลิคอปเตอร์ และในไม่กี่วินาที 147 ระบบนำทาง เรียนรู้ทักษะการขับขี่ที่เกี่ยวข้อง 1165 ทุกอย่างพร้อมแล้ว รอแค่หัวของมาตินตกลงมา ในคืนที่มาตินผ่านอุโมงค์ ไฟก็ดับโดยไม่มีสัญญาณ ในวินาทีถัดไปรถวิ่งด้วยความเร็วสูง ชนกับรถบรรทุกหน้าหลัง สินค้าที่บรรทุกไว้ทันทีกระจายอยู่ทั่ว รถสองคันที่ถูกชนทำให้ถนนติดขัด มักคูเลยลงรถตรวจสอบทันที พบว่าคนของตัวเองถือกล่องข้าว แต่คนขับรถบรรทุกหายไป พูดจบแล้ว ร่างเงาปรากฏจากความมืด เขาคือแกริสที่มาล้างแค้น เขาพบรถของมาตินอย่างแม่นยำ เริ่มยิงอย่างบ้าคลั่ง เมื่อถูกกระสุนของโปรดตีเข้า เขาจึงล้มลงบนพื้นและเริ่มแสดง เมื่อทุกคนผ่อนคลายความระมัดระวัง เขาก็กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งอย่างกระทันหัน ทำให้ทุกคนตกใจไม่ทัน เขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสูง ไม่เพียงแต่มีกำลังเช่นวัว แม้จะได้รับบาดเจ็บก็สามารถรักษาตัวเองได้ เห็นด้วยตัวตาว่าโปรดไม่สามารถจับกาลิสันได้ มาตินบนรถไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆ เขาทันทีเอาโทรศัพท์ออกมา ติดต่อกับคนหนวดใหญ่ เริ่มขอความช่วยเหลือจากอีกฝ่าย พวกเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็อยู่ที่นี่ เราทุกคนเข้าใจว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เราผ่านไป ให้เราจ้างคนที่มีความเชี่ยวชาญมาดูแล เห็นว่าอีกฝ่ายยืนพูดไม่เกรงใจ มาตินมองหน้าจอ ทักทายแม่ของอีกฝ่าย กาลิสันภายนอกรถไม่อยากใช้เวลาเพิ่มเติม เขาเรียกใช้ในตัวโรบอททั้งตัว เริ่มเผชิญหน้ากับพลังปืนของทีมนักเฝ้า มาตินเริ่มเสียใจกับวิธีที่เคยกระทำ แต่ในโลกนี้ไม่มียาที่ทำให้ผิดพลาดกลับมาได้ ในที่นี้หน้าต่างรถถูกวาดวงกลมสองวงขึ้นมาโดยอย่างกระทันหัน ต่อมาสายตาของแกริสันมองหามาที่ มาตินถูกขวางจนต้องถอยหลังอย่างต่อเนื่อง และไม่ลืมล็อกประตูรถ คนขับรถที่รับผิดชอบได้ยิงปืนออกไป ทำให้มุมปากของแกริสันแตก แต่ในวินาทีถัดไปก็กลับมาเหมือนเดิม มาตินรู้สึกว่าเวลาสุดท้ายใกล้เข้ามา แต่ก่อนจะตายก็ยังไม่ลืมทำให้เอมิลตกอับ เขากำลังโกหกฉันสามารถช่วยเธอได้ เธอกำลังทำผิด ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของคุณ สำเร็จในการแก้แค้นการฆ่าภริยา เคที่พาสองคนมาพบแกริสัน ต้นเหตุคือการต่อสู้กับทีมยามของกาเขาก็ไม่ได้รับประโยชน์มากมาย เพื่อรักษาความสามารถในการฟื้นฟูของร่างกาย พลังงานของนาโนโรบอทกำลังจะหมด เคที่เข้ามาดูแลเขา แกริสันกล่าวว่าเขาได้แก้แค้น แต่ภริยาก็จะไม่กลับมาอีกต่อไป เคที่รู้ว่าเขากำลังสงสัยทำทุกอย่างนี้มีค่าหรือไม่ แกริสันกล่าวว่าเขาได้ทำเสร็จแล้ว เคที่ก็บอกว่าเธอก็เหมือนกัน ประโยคนี้ทำให้แกริสันสับสน เขาต้องการถามเคที่เกิดอะไรขึ้น แต่ถูกชายคนหนึ่งชื่อทิปบัสขัดขวาง ก่อนออกไป ชายคนอื่นชื่อเจมี่ทำให้รถถูกระเบิด ต้องไม่ให้ใครพบเห็นเหตุการณ์เล็กๆ กลับมาที่เอสที่หลังจากนั้น แกริสันถูกพาเข้าห้องชาร์จแบต แต่เจมี่กลับเข้ามาอย่างกระทันหัน เขากดสวิตช์บนคอมพิวเตอร์ จึงยึดการิสันไว้ในโต๊ะทดลองอย่างแน่นหนา จากนั้นเขากอบปากกาไว้ดีๆที่ด้านล่างของโต๊ะ พูดความจริงกับการิสัน เธอคิดว่าเธอเป็นคนดีหรือ เป็นหัวข้อขำขันระดับตำนานจริงๆ เธอเป็นนกเขาที่เหนื่อยล้าเท่านั้น เรากดปุ่มที่มีภารกิจการแก้แค้นอย่างต่อเนื่อง ที่เรียกว่าการแก้แค้นเพื่อภรรยา ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกที่ดัดแปลงโดยหมอเอมิล เขาใช้การิสันเป็นเครื่องมือในการฆ่า เคที่พูดว่าเธอก็เช่นกัน เขาจะออกแบบเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ การออกแบบเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้อง ตัวละครของมาร์ตินสามารถเปลี่ยนแปลงได้ พวกเขาเป็นคู่แข่งของเอมิลทั้งหมด และเจมี่กล้าพูดความจริงโดยไม่กังวล กล้าพูดความจริงออกมา เพราะทุกครั้งหลังจากทำภารกิจเสร็จ เขาจะถูกลบความทรงจำและรีเซ็ต รอจนกระทั่งตื่นขึ้นอีกครั้ง ก็จะกลายเป็นนักแก้แค้นใหม่อีกคน แผนที่ไม่มีข้อบกพร่อง พร้อมด้วยร่างกายเทคโนโลยีสูง เอมิลรู้สึกว่าเฉลียวฉลาดมาก เมื่อดูความทรงจำ เขาพบว่าเคที่เกือบจะเปิดเผยข้อบกพร่อง ให้คำเตือนอย่างเข้มงวดทันที พูดว่าคำนั้นไม่สามารถปรากฏอีกครั้ง เคที่ก็เคยเบื่อมากแล้ว เผชิญกับคำเตือนจากเอมิล เธอกล่าวทันที อย่างไรก็ตามเธอก็จะลบความทรงจำของเขา มีปัญหาอะไร ฉันกังวลไม่ใช่เขาแต่เป็นคุณ เรามีวัตถุประสงค์ในทุกสิ่งที่เราทำกับเขา การฝึกอบรมสิ่งเหล่านั้นและฝันร้ายนั้น ฉันรู้ว่าบทภาพละครคืออะไร แล้วคุณสามารถทำตามบทภาพละครได้ดีไหม เคที่คิดว่าวิธีนี้ไม่ยุติธรรมต่อการแกลสัน อย่างไรก็ตามอีมิลกล่าวว่า หากเธอไม่พอใจกับวิธีการของตัวเอง เธอสามารถเลือกออกไปได้ตลอดเวลา แต่หลังจากที่ใจกลางขัดแย้งกัน เคที่ก็ยังเลือกที่จะทำตาม ชีวิตของเธอถูกรักษาด้วยเครื่องช่วยหายใจ ต้องอยู่ใต้การควบคุมของคนอื่น ช่างเริ่มเปลี่ยนมาทันเยส ต่อไป ส่วนสูงน้ำหนักตา น้ำหนัก ตา ผม นั่นคือคนเดิม คนหนวดที่ยืนพูดไม่เครียด เขาเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นของอีมิล คู่แข่งในปัจจุบัน หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้น แกลิสันฟื้นชีพอีกครั้ง วิธีการและการแสดงเหมือนเดิม อีมิลไม่ต้องการเปลี่ยนบรรยายแม้แค่ประโยคเดียว รอจนกว่าแกลิสันจะวิ่งออกจากตึกอีกครั้ง เมื่อต้องแกล้งความเจ็บของภริยาที่ไม่มีอยู่จริง อีมิลกลายเป็นดาราอีกครั้ง ใช้การโทรออกเสียงเพื่อขวาง แต่เขาคำนวณผิดหน่อย คนหนวดไม่เหมือนมาตินคนก่อน เขาเตรียมพร้อมก่อนที่แกลิสันจะมา เขาเตรียมพร้อมเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเขาใช้วิธีการเข้ารหัสของเอมิล เขาใช้วิธีการโจมตีเพื่อหานักเขียนโปรแกรม ในทำเวลาเดียวกัน แกริสันก็มาถึงอังกฤษ เขามาถึงพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม เขากล่าวถึงภารกิจของตัวเอง ถูกทหารรักษาความปลอดภัยยิงตายทันที คนในห้องปฏิบัติการไม่เข้าใจว่าทำไมเขากลายเป็นอ่อนแอ เพียงเคเท่านั้นที่รู้ว่าแกริสันเสียแซง แต่ในวินาทีถัดไปพวกเขาก็ไม่สามารถหัวเราะได้อีก นักเขียนโปรแกรมของเอมิลคือ เอริก เมื่อพบกับนักเขียนโปรแกรมของฝ่ายตรงข้าม วีเกิลต้องการเรียกพี่ชายผ่านหน้าจอ วีเกิลเป็นตำนานของโลกการเข้ารหัส เป็นคนแรกที่สร้าง interface สองทางที่เสถียร ครั้งนี้หลังจากที่เขาร่วมมือกับคนหนวดใหญ่ สร้างอาวุธที่เป็นที่เป้าหมายของหุ่นยนต์นาโน ได้ยินถึงโครงการมูลค่าหลายพันล้านของตัวเอง ใช้โค้ดเปิดของวีเกิล เอมินโกรธมากทันที อยากจะถอดเส้นผมของเอริกออกทีละเส้น ถอดออกหนึ่งเส้นต่อหนึ่งเส้น ดินแดนของผู้ชายหนวดใหญ่จากอังกฤษที่อีกฝั่ง การกระทำเหมือนครั้งก่อนของแกริสัน แซงตายแล้วโจมตีซัก ไวเกนส่ง controller ให้ผู้ชายหนวดใหญ่ พูดว่าเป็นอาวุธชนะเลิศ เห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเตรียมตัวอย่างเต็มที่ เอมิลก็ตกใจทันที เขากลัวว่าแกริสันจะถูกทำลายในมือฝ่ายตรงข้าม จึงต้องการให้เขากลับมา ไม่คิดว่าคำสั่งก็ถึงเพิ่ง ก็ถูกไวเกนขวางทาง ลองอีกหลายครั้ง ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม แกริสันจบการทำลายทหารรักษาความปลอดภัยแล้วไปหาผู้ชายหนวดใหญ่ วางแผนที่จะแก้แค้นให้ภรรยาอีกครั้ง ผู้ชายหนวดใหญ่เห็นว่าเขาเคยฆ่าอย่างเดือด กด controller ทันที แต่ไม่รู้ว่าไม่ได้ผล เพราะไวเกนให้ controller ให้เขา ต้องทำให้ครบ 100%เพื่อให้มีผลลัพธ์ตามที่ควร ผู้ชายหนวดใหญ่ก็เช่นนั้น ถูกฆ่าภรรยาโดยไม่รู้สาเหตุ และถูกยึดชีวิตไป เห็นงานเสร็จสมบูรณ์อีกครั้ง อีมิวหายใจหนักหน่วงที่หน้าจอ แต่ไม่คาดคิดว่าในขณะนี้ ไวเกินกด controller อีกตัว แกริสันที่กำลังจะออกไป เพราะเชื่อมต่อไร้เส้นในร่างกายหยุดทำงาน ขาดพลังงานล้มไม่ได้ลุกขึ้น ทั้งบริเวณรอบๆหลายสิบไมล์ถูกรบกวน ทั้งหมดตกอยู่ในความมืด ที่ห้องปฏิบัติการด้านนี้ไม่มีภาพ อีมิลตื่นเต้นเหมือนมดบนกระทะร้อน แต่เผชิญหน้ากับนักเขียนโปรแกรมมืออาชีพ เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไวเกินคนอีกครึ่งปลุกแกริสัน ดูเหมือนเร็วมาก ไม่รู้ว่าในวินาทีถัดไปเขากลัว ต้องอธิบายด้วยปากเร็วกว่ามือ ต้นเหตุคือเขาไม่ได้ทำงานสำหรับคนหนวดใหญ่ แต่ถูกผูกมาโดยอีกฝ่าย ไวเกินพยายามหนี แต่ทุกครั้งถูกกระสุนขวางทาง ดังนั้นคราวนี้เขาใช้มือของแกริสัน เพื่อได้รับเสรีภาพของตัวเอง เพื่อขอบคุณแกริสัน วิเกนเซนบอกเขา ข่าวที่ฟังแอบได้ มีข่าวลือว่ามีมือปืนจ้างกำลังทำความสะอาด ผู้ที่หนีออกจาก IST ทั้งหมดไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมการฆ่าทุกครั้งดูเหมือนกำลังแก้แค้น คุณรู้ดูเหมือนความแค้นส่วนตัวลึกซึ้งมาก พวกเขาทำให้ฉันเต็มไปด้วยฝันร้าย แล้วส่งฉันไปทำภารกิจ แกเรสันทราบความจริงของเหตุการณ์ แต่เขาไม่ได้รีบทำแค้น แต่ตัดสินใจหาภริยาก่อน เพราะไม่ว่าภารกิจจะเปลี่ยนไปอย่างไร ภริยายังคงเป็นคนเดียวกัน แต่วิเกนขัดขวางเขา เมื่อแกเรสันออกจากที่นี่ มีโอกาสที่จะถูกจับกลับไปเริ่มใหม่ แล้วเป้าหมายถัดไปที่ถูกฆ่า มีโอกาสที่จะเป็นเขา แต่แกเรสันมีความตั้งใจ ไม่เจอภริยาเขาไม่ยอมเลิก แต่ก่อนออกไป เขาแกร่งมือตัวเอง ทิ้งเลือดเทคโนโลยีสูง หวังวิเกนจะสามารถศึกษาอย่างชัดเจนทราบกันอย่างแพร่หลาย ความผิดหวังมีความใหญ่เพียงใด การจำได้ช่วยเขาพบภรรยา พวกเขากอดกันอย่างตื่นเต้น ภรรยายังคงเหมือนในความทรงจำ แต่เมื่อได้ยินว่าการิสอยากเข้าบ้าน ก็ถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว โอ้ภรรยากลายเป็นแม่แล้ว ลูกคือลูกของสามีปัจจุบัน รู้แล้ว การิสจึงรู้ว่าตัวเองได้หายไป5 ปีแล้ว และเขากับภรรยาไม่ใช่คู่สมรสในความทรงจำ แค่ความสัมพันธ์ของคู่รักธรรมดา ความหวังที่เหลือน้อยถูกทำลาย การิสออกไปด้วยความผิดหวัง เขาขับรถไปมาในท้องเมือง ไม่รู้ว่าความทรงจำไหนเป็นจริง แต่เขายังไม่ได้เมามาก และกับคนในสถาบันวิจัย รถชนกันหน้าหลัง หลังจากที่ยิงลูกกระสุนพิเศษ ทั้งสองฝ่ายเริ่มการตามล่า มีทีบัสที่สามารถเชื่อมต่อกับตาข่ายอิเล็กทรอนิกส์ของดาวเทียม ได้ทำการปล่อยเครื่องบินสำรวจขึ้นอากาศแล้ว ได้ทำการปล่อยอุปกรณ์วัดแล้ว ได้ทำการปล่อยเครื่องตรวจจับแล้ว แผนที่ถูกส่งเข้าสู่สมองของเขาทันที ใหญ่จนถึงบ้านและปั๊มน้ำมัน เล็กจนถึงถังขยะในซอย ทั้งหมดชัดเจน เมื่อล็อกตำแหน่งของแกริสันแล้ว ทิปบัสทันทีบอกเจมี่ที่กำลังไล่ตาม ม้าไม่กินหญ้าอาจจะเหนื่อย แต่ขาปลอมที่สูงเทคโนโลยีของเจมี่ไม่เหนื่อย ความร่วมมือที่เข้ากันได้ของสองคน สามารถเทียบเท่ากับตา 2,000 ลูกหู 1,000 ทิปบัสฉันเห็นไม่เห็นแล้ว กำลังวิ่งไปทางตะวันตกสองทั้งหมู่บ้าน ฉันยังคงติดตามไปทางใต้ แกริสันเจอเจมี่ที่ทางแยก โดยไม่มีอาวุธเขาเลือกใช้การต่อสู้ด้วยศิลาทอง สองคนต่อสู้บนถนน ในขณะนี้รถบรรทุกมาถึง ทิปบัสที่ขายาวบาดเจ็บก่อน ไม่เพียงแต่สูญเสียขาอีกครั้ง และถูกตัดออกครึ่งหน้าหลัง